สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของสถานีโทรทัศน์สัญจรครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์ที่อยากจะมาเรียนบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ 21 กันยาจะถึงนี้นี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันศุกร์แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการส่วนหนึ่งที่เราอยากจะมีการดำเนินการว่าในเรื่องของการรวมพลคน HR และที่ปรึกษามืออาชีพครั้งที่ 3 จัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีและเครือข่ายภาคีอาทิเช่นสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสำเร็จ HR p o r i n g สถาบันเสริมสร้างคุณภาพชีวิตคนสำราญงานสำเร็จสถาบันว่าเรื่องของการพัฒนาองค์การสู่อัจฉริยะหรือ ABO ชมรมที่ปรึกษาประชาคมอาเซียนซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นการรวมพลคน HR อีกครั้งหนึ่งและเป็นครั้งที่ 3 เราจะจัดงานรวมพลครั้งนี้เนี่ยโดยใช้เรื่องของ Happy Workplace กล่องความสุข 8 ด้านครั้งนี้เราจะถือว่าเราอยากจะรู้นะครับว่า Happy Workplace นั้นสามารถตอบโจทย์ว่าในเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือการพัฒนาองค์การสู่คุณภาพได้หรือไม่อย่างไรครั้งนี้ครับท่านผู้ชมเราจะจัดที่โรงแรมแมนฮัตตันห้องคลองหลวง 2 นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและครั้งนี้ผมได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์กรจังหวัดอยุธยาครับท่านดร.อภิชัยศรีเมืองร่วมกับทางผมก็คืออาจารย์ภูชิตเนี่ยนะครับจะดำเนินการรังสรรค์ผลงานดีๆให้กับกลุ่มภาคีเครือข่ายท่านผู้ประกอบการท่านใดมีความสนใจนักบริหารงานบุคคลท่านใดมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาร่วมแบ่งปันความรู้ประสบการณ์โดยเฉพาะว่าเรื่องของ Happy Money Happy Brain Happy Society แล้วก็ Happy Family ครับครั้งนี้ครับท่านจะรู้นะครับว่าองค์การแห่งความสุขนั้นเราสามารถหาได้จริงๆครับติดต่อผ่านรายการเข้ามานะครับในรายการของเก่งยกกำลัง3เบอร์ติดต่อนะครับ 0871382995 0806231680 ครับเราจะจัดงานทั้งวันครับตั้งแต่เวลา 8:30 นนะครับคือ 8.30 น ถึง 17 นาฬิกาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมีการถอดบทเรียนเรียนรู้นะครับกับ 4 รูปแบบของ Happy Workplace ครับและยังไม่พอนะครับในช่วงภาคบ่ายนั้นเราจะมีวิธีการไปดูศึกษาดูงานบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับนั่นคือ เวสเทิร์น ดิจิทัล ประเทศไทยที่อยุธยาครับแล้วครั้งนี้ครับเราจะได้เห็นนะครับองค์การต้นแบบคุณภาพอย่าง เวสเทิร์น ดิจิทัล หรือว่า WD เนี่ยนะครับที่มีบุคลากรมากกว่า 40,000 คนนั้นเขามีวิธีการจัดการการบริหารงานรูปแบบด้วยการเอากระบวนการทางความคิด Happy Workplace นำไปใช้อย่างไรเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงในสถานประกอบการของท่านครับติดต่อผ่านรายการติดต่อสถานีทุนมนุษย์นะครับติดต่อโครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานีโดยความร่วมมือของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีครับครั้งนี้ครับเช่นเคยเช่นเดิมครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับนี่เป็นความอุปการะคุณของสสสร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีครับรังสรรค์ผลงานดีๆเช่นนี้ครับติดตามชมนะครับแล้วเราไปพบกันนะครับที่งานในวันศุกร์ที่ 21 กันยายนครับแน่นอนครับเราจัดที่โรงแรมแมนฮัตตันปทุมธานีครับครั้งนี้เราไปเจอนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับในเดือนหน้าตุลานะครับเราจะมีโครงการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าครบรอบ 2 ปีของโครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมครับติดต่อผ่านรายการเข้ามานะครับ 0871382995 ครับ 0806231680 ครับพบกันในงานครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ